ดีครับพวกจองลงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ตกหนักมากๆกับฝน นี่เริ่มเบาแล้วนะครับ เริ่มโอ้เห็นไหมครับน้ำท่วมเลยทรายเลยนะ ดูกัน นี่ฝนมันเริ่มเบาลงเดียกับกลางร่มนะ มาจัดการเด็กๆนะครับเพราะมันไม่มีที่อยู่เนาะเปียกหมดตายสุ่มตายเลย นะครับ นี่ ก็เลยนี่รอง ปืนมันเชะนะครับผม นี่ปืนเชะเปียกหมด ลุงเดียก็เลยแป้นอิฐนะครับแล้วก็เอาไม้ มา แป้นด้านนะครับแป้นมารองให้เขานอนด้านบนนะครับได้ไม่เปียก นะครับเพราะว่าไม่ว่าทางซุ่มหรือว่า ตายจุ่มตายเลยน้ำเละเป็นขี้ตมครับผม ตกเยอะมากครับ นี่ถ้ามันยึดอ้ายก็คือเดี๋ยวผืนแห้งก็ไม่เปลือกพอเอาลง นอนกินกันเลย นี่แล้วก็ด้านบนนะครับ บนหน้า บนรอด นี่ เอาพอบนรอดพอ นี่ไปนอนไปนี่ขึ้นไปนอนที่กระดานแห้งไปเร็วนี่ที่นอน พอแล้วไปไม่เล่นแล้วทีนี้มันปล่อยไม่ได้แล้ว เข้าใจไหม มันเละ ไปพอ เดี๋ยวก็ตีนอนเองขึ้นไปนอนไป ไปขึ้นไปนอนได้แล้วไปทีนี้ไป ฝนยึดแล้วนะครับ แต่ว่าให้พื้นมันแห้งก่อนครับไอ้ก็นอนเล่น บนแป้นกระดานดีกว่าลุงเดียปูให้เนาะ นอนดีๆขึ้นไปนอนอยู่แล้วนอนกินบายใจแล้ว กินแล้วดีๆกิน อิ่มแล้วดีๆดีๆนอนให้ดี ดีๆนอนให้ดี ก็ออกนอนดีไง ทำไมนอนทำไมไม่นอนให้เต็มขา ขึ้นไปนอนไป นี่ขึ้นไปนอนมานี่ขึ้นไป ไปนอน เหยียบขึ้นไปนอน ก็มาเองก็แล้วครับ ได้ทำเลได้ที่นอนเองก็ <laughs> ดีๆได้ทำเลเลย <laughs> เพราะยังจะอิ่มแล้วยังจะห่วงไปเล่นอีก เห็นไหมพี่ดีๆกินอยู่นู่น นี่ตรงนี้ปืนนี่ก็หนังแห้งเลยนะครับ รองให้เขานิดกับผม แต่ดีกว่าเขาแช่ปืนเปียกนะครับ นี่ลุงเดียรองให้เนาะ แล้วก็เอาแป้นเมทัลชีต มาบังลมนะ แป้นไม่ใช่เมทัลชีตไอวีว่าบอร์ดนะครับ กินแล้วดีๆกิน บุญรอดกินไปหมดไปแล้วเท่าเท้ากันนะครับลุงเดียให้กินเท้ากัน แต่นี่กินหมดไปแล้วดูพุง หนังหน้าอกกรามเป็นมัดๆโอ้ยอึกกับ น้ำตัวตีนะครับพี่ เห็นไหม <laughs> ดีๆนอนบนไม้แล้ว โน่นดูพี่ดีๆนอนสบายใจแล้วบนไม้ แห้ง ครับโอเคครับ ช่วยบรรเทาได้ไปเปราะนึงครับดีไว้ก็นอนปืนเย็นอยู่นะครับ บุญรอดขึ้นไปนอนแล้วเพราะว่ากินอาหารก็ไม่ขึ้นครับ เอากับปล่อยเด็กๆไปนะครับผมนะ จัดแจงให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว โอ้โหถังน้ำปลิวเลยครับ ถังลมถังฝนนะครับ FC ดูครับ เละเลย อุ้ยน้ำเกือบเต็มบ่อเลยครับ FC ปลาขึ้นเล่นน้ำเลยครับ ปลาในนะครับนั่นเล่นน้ำอยู่ ยังมีลงนะครับ ปลายๆนะครับ ริน โอ้โหทรายไล่มาด้านหน้าเต็มเลยครับ ตรงนี้แล้วครับป่านนี้ไม่ไหวแล้วครับมืดแล้ว เดี๋ยวฝนก็ตกไม่เยอะ เอาทราย โอ้ยตัวตีนะครับสะอึกนะครับ FC ดีสะอึกน้ำคอแห้งน้ำโอ้ยได้น้ำเลยครับผมหน้าก้าว เปียกมาแล้วเหมือนกันครับลุงเดีย คนอิดห้ามไม้ได้มารองให้เด็กๆนอนนั่นนะ ยกขึ้นสูงไปกว่าพื้นครับผมไม่ให้เขาเย็นมากแรงนะ เดี๋ยวให้เขานอนแชะอยู่ แต่ดินข้างหน้านี่คือเพราะว่ากำแพงเล็กๆก็คือดินนี่กวาดขึ้นไปข้างบนหมดนะครับ FC ดินข้างถนนนะ กวาดขึ้นไปบนหมดกัน นี่น้ำจะมาไล่ตรงนี้ก็ไล่เข้าใน นาปูนะครับ โอเคครับฝนเบาแล้วนะ ลงรินๆน้อยๆแล้วครับ นี่ ช่วยเลยครับข้าวได้น้ำพอดีครับ ไม่ตึงกับหมาก สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอัปเดตคืนนี้ครับผม ค่ำคืนนี้ มืดแหละเด็กๆก็นอนกันแล้วนะครับลุงเดียเห็นแล้วดีๆขึ้นนอนด้านบนนะครับไม่แช่พื้น โอเค ครับบนรถนอนตีแห้งนะครับไม่ขึ้นนอนบนไม้เดี๋ยวก็เดินขึ้นไปนอนเองครับ ตะกี้ก็นอนปักแล้วตั้งแต่ลุงเดียเอาข้าวให้กิน เลยลง โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับผมเนาะ คลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ